มงคลที่ 30 สนทนาธรรมกับสมณะ ปัจจุบันโยมได้ยินข่าวของชาวพุทธว่า จะต้องศึกษาแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่ควรศึกษาคำสอนของพระสาวกอื่นเลย เมื่อโยมได้ฟังก็ถูกนิวรณ์ครอบงำ เกิดวิจิกิจฉา คือสงสัยว่า ถ้าเราปฏิบัติตามวิชาธรรมกายที่หลวงปู่วัดปากน้ำสอน อย่างนี้จะถือว่าไม่ได้ศึกษาแต่คำสอนของพระพุทธเจ้า หรือไม่ ขอพระคุณเจ้าโปรดไขความกระจ่างให้โยมด้วยค่ะ
เจริญพรสำหรับวิชาธรรมกายนอกจากเราจะปฏิบัติให้เกิดปฏิเวธคือการเห็นแจ้งได้ด้วยตัวเองแล้ว ก็อยากให้ทราบว่าการปฏิบัติตามแนววิชาธรรมกายได้ถูกบันทึกไว้ ในพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลี ซึ่งแน่นอนว่าเป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้ตรัสสอน ทั้งนี้ก็ยังมีบันทึกในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยด้วยว่าด้วยเรื่องดังต่อไปนี้ ได้แก่ฐานที่ตั้งของใจตั้งแต่ฐานที่1ถึงฐานที่7ดวงปฐมมรรคและดวงธรรม ทั้ง5ดวงธรรมกายและกายภายในแม้กระทั่งคำว่าใจหยุด หรือคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จโยมพอจะมีเวลาฟังไหมแล้ว อาตมาภาพจะเล่าให้ฟัง
30th Mangala, Discussing Dhamma with Monks. Nowadays, I have heard news from Buddhists that they should study only the teachings of the Lord Buddha and not the teachings of other disciples. When I heard this, I was overwhelmed by the hindrances and became suspicious, wondering if I practiced the Dhammakaya teachings taught by Luang Pu Wat Paknam like this, would that mean I did not study only the teachings of the Lord Buddha? May the Venerable please clarify this for me.
Blessings. For the Dhammakaya teaching, in addition to practicing to achieve enlightenment by oneself, I would like you to know that practicing according to the Dhammakaya method has been recorded in the Pali Tipitaka, which is certainly the language used by the Buddha to teach. There are also records in the Thai Tipitaka regarding the following matters, namely, the foundation of the mind, from the first to the seventh base, the first megasphere and the five Dhammaspheres, the Dhammakaya and the inner bodies, even the words stilled mind or stopping is the state of being successful. Do you have time to listen? Then I will tell you.
มงคลที่ 30 ตัวอย่างบทสนทนาเรื่องวิชาธรรมกาย ก็จะเห็นว่าผู้ที่เห็นพระภิกษุสงฆ์เดินธรรมยาตรา ไม่ว่าจะเข้าร่วมกิจกรรมหรือเห็นผ่านสื่อโซเชียล ก็จะเป็นโอกาสได้รับรู้ รับทราบว่า วิชาธรรมกายถูกจารึกไว้ตรงไหนในพระไตรปิฎกเพื่อเป็นการยืนยันทางวิชาการ ในข้อนี้สำหรับผมเองมองว่าเป็นวิธีการที่ฉลาดล้ำลึกมาก ผมคิดว่าถ้าเป็นพระมหามุนีท่านคงจะคิดแบบนี้ไว้ไม่ต่ำกว่า 15 ปีแล้ว ได้โปรดอย่ามองว่าผมคิดการใหญ่มักใหญ่ไฟสูงหรือเปล่า เพราะถึงแม้ว่าธรรมยาตราเป็นโครงการที่ใหญ่กระทบกับคนจำนวนมาก แต่หากเทียบกับประชากรโลกแล้วก็ไม่ถือว่ามากเท่าไหร่เลยครับ เมื่อปี 2567 ผมเห็นว่าโครงการธรรมยาตรามีการเผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ตไปหลายประเทศ ผมจะคิดว่าน่าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษสำหรับชาวต่างชาติได้ดูด้วย ขณะนั้นก็ได้ยินเสียงแว่วๆจากพระมหามุนีว่าวิชาธรรมกายต้องไปทั่วโลกนะ